โทสะทำให้เกิดความฉิบหาย โทสะทำให้จิตกำเริบ ชนไม่รู้จักโทสะนั้น อันเกิดแต่ภายในว่าเป็นภัย คนโกรธย่อมไม่รู้จักประโยชน์ ย่อมไม่เห็นธรรม โทสะใด ย่อมครอบงำนรชน ในขณะใด ความมืดตื้อย่อมมีในขณะนั้น จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเรารู้สึกโกรธ กฎธรรมชาติมีอยู่ว่า ผู้ที่โกรธก็คือเหยื่อคนแรกของโทสะนั่นเอง เราจะรู้สึกทรมานนะทุกข์ ในขณะที่โกรธ แต่ถึงกระนั้นโดยส่วนใหญ่แล้ว เราก็ไม่เคยตระหนัก ว่า นั่นคือการทำร้ายตัวเอง และแม้บางคนจะรู้ แต่ก็ไม่อาจหลีกพ้นหรือยั้งความโกรธเอาไว้ได้ ลองมาพิจารณากันดูว่าเหตุใดคนเราจึงมีความโกรธ จะเห็นได้ชัดว่าความโกรธปะทุขึ้นเมื่อมีบางสิ่งที่ไม่พึงประสงค์เกิดขึ้น มีบางคนขัดขวางความต้องการของเรานะมีบางคน ขัดขวางความต้องการของเราสบประมาทเรา หรือนินทาว่าร้ายเรา แต่ทั้งหลายเหล่านี้ล้วนแต่เป็นตัวจุดชนวนความโกรธ และเป็นเหตุผลที่ชัดเจนที่ทำให้เรารู้สึกเดือดดาล แล้วมันเป็นไปได้หรือที่คนเราจะมีอำนาจมากมาย จนไม่มีใครกล้าพูดหรือทำอะไรที่ขัดแย้งกับเรา เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนเราจะคิดว่า เรามีอำนาจมากมาย ไม่มีใครกล้าขัดแย้งกับเรา ย่อมเป็นไปไม่ได้แม้แต่ผู้มีอิทธิพลมากที่สุดในโลก ก็ยังต้องพบกับเจอสิ่งไม่พึงประสงค์อย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง ถึงแม้เราจะสามารถห้ามไม่ให้คนคนหนึ่งมาสบประมาทหรือโต้เถียง กับเราได้ แต่เรา ก็ไม่ได้หมายความว่า เราจะสามารถทำคนอื่น ได้ เราไม่อาจเปลี่ยนแปลงโลกทั้งโลกให้เป็นไปตามอย่างที่เราต้องการ แต่เราก็สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองให้พ้นจากความทุกข์อันเนื่องมาจากความโกรธได้ โดยเหตุนี้เราจึงต้องค้นหาสาเหตุที่แท้จริงของความโกรธที่อยู่ภายในตัวเราแทนที่จะมองออกไปภายนอก หรือบุคคลภายนอก เราจะต้องทำความเข้าใจกับตัวเองถึงสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้เราโกรธเสียก่อนยกตัวอย่างเช่น ลองทำความเข้าใจด้วยมุมมองวิปัสสนา ถ้าเราเรียนรู้ศิลปะในการเฝ้าสังเกตความจริงภายในตัวเอง ก็จะประจักษ์ชัดจากประสบการณ์ว่า สาเหตุที่แท้จริงของความโกรธนั้นอยู่ภายในตัวเรา ไม่ใช่ภายนอก ทันทีที่เราได้ประสบกับสิ่งที่ไม่พึงปรารถนาภายนอก จะมีเวทนาเกิดขึ้นที่ร่างกาย และเนื่องจากสิ่งที่มากระทบนั้น เป็นสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ เวทนา ที่เกิดขึ้นจึงเป็นความรู้สึกที่ไม่สบายอย่างยิ่ง ซึ่งก็จะทำให้เรามีปฏิกิริยาตอบโต้ออกไปด้วยความขุ่นเคือง แต่ถ้าเราเรียนรู้ที่จะเฝ้าสังเกตเวทนา ที่เกิดขึ้นกับร่างกายอย่างมีอุเบกขา โดยไม่มีปฏิกิริยาปรุงแต่งใดๆเราก็จะค่อยๆหลุดพ้นจากนิสัยเก่าๆ ที่ชอบกระเพื่อความโกรธและทำร้ายตัวเองได้ และการฝึกปฏิบัติวิปัสสนาจะช่วยเราพัฒนาความสามารถ ในการเฝ้าสังเกตเวทนาทุกชนิดที่เกิดขึ้นอย่างตัวต่างๆของร่างกายในแต่ละขณะ และสามารถรักษาอุเบกขาเอาไว้ได้โดยไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้ นิสัยเก่าๆของเรานะก็คือเมื่อมีเวทนาที่น่า พอใจเกิดขึ้น เราก็มักจะตอบโต้ ไปด้วยความชอบและความหลง เมื่อมีเวทนาที่ไม่น่าพอใจเกิดขึ้น เราก็จะตอบโต้ไปด้วยความโกรธและความชัง การขัดแย้งและการกลั่นแกล้ง ต่างๆนานาแต่วิปัสสนาจะสอนให้เรา เฝ้าสังเกตเวทนาทุกชนิดทั้งที่น่าพอใจและไม่น่าพอใจโดยปราศจาก อคติ และรักษาอุเบกขา ไว้ได้ ด้วยความเข้าใจว่าเวทนาทุกชนิดล้วนเกิดขึ้นและดับไปไม่มีเวทนาชนิดใดจะคงอยู่ตลอดได้ตลอดไป การเฝ้าสังเกตเวทนาอย่างมีอุเบกขาครั้งแล้วครั้งเล่า จะช่วยให้เราเปลี่ยนแปลงนิสัยเก่าๆที่ชอบตอบโต้อย่างไม่รู้เท่าทันฉะนั้นในชีวิตประจำวันเมื่อใดที่ตามที่เราได้ประสบกับสิ่งที่ไม่พึงปรารถนา แต่พบว่ามีเวทนาที่ไม่น่าพอใจเกิดขึ้นกับร่างกายของเรา แล้วเราก็ จะเริ่มพอสังเกตดูมันไปโดยไม่ตอบโต้ด้วยความโกรธ เหมือนอย่างที่เคยทำในอดีตอีกต่อไป แน่นอนว่าเราจะต้องใช้เวลาอีกนานกว่าจะถึงขั้นหลุดพ้นจากความโกรธอย่างสิ้นเชิง แต่ในขณะที่ปฏิบัติไปมากขึ้นมากขึ้น เราจะสังเกตเห็นว่า ระยะเวลาของความโกรธที่คุกรุ่นนั้นค่อยๆสั้นลงเรื่อยๆถึงแม้ว่าเราจะยังไม่สามารถรับรู้ถึงเวทนาได้ในทันทีที่เกิดขึ้น แต่หลังจากนั้น 2-3 นาทีเราจะเริ่มตระหนักได้ว่าการตอบโต้อย่างไม่รู้เท่าทันด้วยความโกรธ จะทำให้เกิดเวทนาที่ไม่น่าพอใจรุนแรงขึ้นรุนแรงขึ้น แล้วเราก็จะเป็นทุกข์มากขึ้นมากขึ้น ทันทีที่ตระหนักถึงความจริงนี้ เราก็จะพ้นจากความโกรธการฝึกปฏิบัติวิปัสสนาการฝึกปฏิบัติวิปัสสนาจึงจะช่วย ให้เรารับรู้ถึงทุกเวทนาที่ไม่น่าพอใจได้รวดเร็วขึ้น จนกระทั่งไปถึงขั้นที่เราสามารถตระหนักรู้ถึงพิษภัยของความโกรธ ที่เกิดขึ้นกับตัวเองได้ในทันที นี้เป็นวิธีเดียวเท่านั้นที่จะ ปลดปล่อยตัวเราเองจากนิสัยคลุ้มคลั่งนะที่ชอบตอบโต้ด้วยความโกรธ แน่นอนนะว่ายังมีวิธีหนึ่ง คือเมื่อใดที่รู้ตัวว่าโกรธ เราจะหันเหความสนใจไปที่สิ่งอื่น วิธีนี้ อาจจะทำให้เรารู้สึกหลุดพ้นจากความโกรธ แต่จริงๆแล้วมันเกิด ขึ้นเพียงแค่ในระดับพื้นผิวของจิตเท่านั้น ลึกลงไปภายในความโกรธยังคุกรุ่นอยู่ นะความโกรธยังคุกรุ่นอยู่เพราะเราไม่ได้ขจัดมันออกไปเพียงแต่เก็บกดมันไว้ วิปัสสนาไม่ได้สอนให้เราวิ่งหนีความจริง หากแต่ให้เราเผชิญหน้าและเฝ้าสังเกตความโกรธในใจ และรวมทั้งเวทนาที่ไม่น่าพอใจโดยปราศจากอคติ โดยวิธีนี้ เราจะไม่ในความสนใจไปที่สิ่งอื่น หรือเก็บกดความโกรธเอาไว้ที่ส่วนลึกของจิต ในขณะที่เราเฝ้าสังเกตเวทนาอย่างมีอุเบกขา จะพบว่าความโกรธที่เกิดขึ้นนั้น ค่อยๆอ่อนกำลังลงเรื่อยๆจนในที่สุดก็ดับไป ความจริงก็คือมีสิ่งที่ขวางกั้นระหว่างจิตส่วนน้อยก็คือพื้นผิวของจิต หรือจิตสำนึก กับจิตส่วนใหญ่ที่เรียกว่าจิตไร้สำนึก ก็ขอยุติ ธรรมะไว้เพียงเท่านี้ ขอเจริญพร